ออนก็ได้เห็นจนได้นะทุกคนที่ออนเห็นในคลิปโอ้ยสวยมากเลยค่ะ โอ้ นี่อันนี้ชุดนี้สวย สวยมากอ่ะ ไปไปถ่ายรูป เออมีคนมาปิกนิกมาซื้อหาซื้อหนีกินน้ำได้เด้อ อยากถ่ายรูปจังเลย <laughs> เอ้ยเสียดายบ่ได้พาแฟนมาบ่ได้ให้เป็นมือกล้องนะทุกคน โอ้ยเหลือใจเด้ข่อย นี่เนาะ เดี๋ยวนี้คืองามเลยอะ นี่ที่ออนมักนี่อยู่นี่เนาะนี่เห็นบ่ใส่สินเอ้ย งามตัวได้เนาะ แต่ละฝั่งมันก็งามแบบ งามเลยแหละ นี่นี่ทุกคนใส่สงกรานต์แล้วดอกคูณนี่นะเนี่ยเฮ้ย ของฝั่งนู้นอาจจะเป็นบริการของน้ำเนาะ อ๋อมาปิกนิกมานอนบูบางคนเอาหมอนเอาหยังมานำเพราะมันหุ่มเนาะอยู่ในนี้ อ่า สวยมากเลยค่ะ สีขาวกันทั้งหมดเลยวันนี้ออนก็ใส่ออนก็ใส่สีขาวค่ะ สีขาวเหมือนกัน พยายามสะพายข้างหน้า นี่คือวันสุดท้ายเนาะทุกคน บ่เป็นทีอันนั้นก็คือคนกันละไอสีขาวกันเต็มเลยปะไปทาน้ำรวงดีกว่า ไป คนหลายแห่ง โอ้ยสวยมากเลย ที่เขาไปจังได้แหละบัด ปาด สีขาวเต็มเลยมัน เต็มเลย น้ำในก็คือสิขายดีนะทุกคน อ้อนก็ย่างตามเขาได้อันนี้ ก็มีของกินเต็มเลยทุกคนเลย ยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาท บ่ต้องห่วงหรอกนะว่าสะดวกสบายขนาดใดอะ คิดเอาส่ำนั้นแหละทุกคนเลย อันนี้อ้อนก็ย่างตามเขาได้แหละ โอ้ยฮ้อน <laughs> ขนาดว่ามาช่วง ช่วงแลงเลยนะนี่ทุกคนยังฮ้อน คนก็เต็มเลยจ้า เพิ่นขายของตามอันนี้เนาะเต็มเลย ปลาชิชูพัด น้ำ ยังยังก็ขายดีแล้วนะแถวนี้ บ่ต้องห่วงว่าสิ สิหิวอ่อนบอกเลยบ่ต้องห่วงว่าสิหิวอยู่นี่นะทุกคน อ๋อมีให้กินตลอด <laughs> ลูกชิ้นไก่หมู อันนี้หมูแหนม มีเบิด นะ สิไปจั่งใดล่ะบัด โอ้ยคน เต็มเลย อืมภาษา ลูกชิ้น คนต่อแถวซื้อมันคนแต่ละคนเขาก็หิวเนาะ ขายดีแล้วนะแบบเป็นแบบ อันตามแคมทาง เต็มเลย ไอติม ไอติมเย็นเย็น ลูกชิ้น แมลงทอดโอ้มีเบิด ตั๊กแตนทอด น้ำอ้อยหวานหวาน โอ้ โอ้ยเมื่อใดได้สิฮอดแต่บัดนี้ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มอไซค์ไปงานนะครับมอไซค์ได้นะครับเดินไกลนะครับ
มาใส่ไปงานบ่ย่างอีไก่แล้ววะ <laughs> ย่างอีไก่ก็ย่างตามเขานี่แหละ บ่ไหว มันแสดงอิหยังสักอย่าง โอ้ข้าวโพดปิ้งก็มีเด้อ เนี่ยยี่สิบห้าบาท พอกินอยู่ทุกคนเด้อ บ่ได้ได้อ่อนสิฮอดงาน <laughs> บ่ฮอดจักเทื่อ <laughs> ฮอดงานจักเทื่อ มีบ่อนหยังอะ ออนสิรู้บ่แลงานอยู่ไส ย่างไปเรื่อยๆเขาบอกว่า อ๋อนี่เด้ พระราชดำรัสประกาศพระองค์เป็นพระพุทธศาสนา โอ้อ๋อณ โบสถ์วัดพระศรี ราม โอ้โหคนหลายขนาด เต็มเลยทุกคนเลย อ่ะเฮาอ่อนกะสิย่างไปตามอันนี้นี่ล่ะ คนลาวก็มีเด้อเด้อสิบอกให้ เห็นแล้วนะสิใส่สินนะ อ๋อย่างไปตามนี่วะ ว่าข้ามน้ำเขา พอจอด ขอบคุณครับ <laughs> ถามได้แล้ว ย่างไกลค่ะ โอ้พระอาทิตย์สวยเลยค่ะ หลายแห่ง อยากจะให้เบิ่งคนนะ คือคนนะแบบ ฟังคุณก็แม่นเนาะ ฟังคุณก็มี โอ้ขายหันขายนี่ได้เบิดเพราะว่าคนส่วนหลายเนาะ แล้วก็ฟังนี่ ฟังนี่ก็มี เต็มเลย นี่ก็ย่างมาตั้งหลายทุแล้ว <laughs> ยังบ่ฮอดโอ้ย ย่างจากสนามไส้ ทุกคน จะมีคน แบบ ไปงานแล้วก็คนที่ออกมาจากงาน เพราะว่ามาแต่ด้นแล้วนะทุกคนนี่เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งในงานว่าคนสิหลายส่ำใดนะ อันนี้คือ คนที่เขาออกมาเนาะจะไปขึ้น เอ็ม อาร์ ที นะ ทางคนธรรมดาทางพระพระสงฆ์เนาะ ก็มีเบิด แต่ละคนก็เพลียแล้วนะคือย่างเนาะย่างไกล อ่อนสิฮอดงานบ่เดะ <laughs> ย่างมาเนี่ยไม่เป็นไร เราต้องสู้นะทุกคน เราต้องสู้ มาคนมาข้างล่างก็เต็มเลยพุ่น แม่นเบิด คนมาก็เต็ม คนมาก็เต็ม แค่วัยรุ่นเท่านั้นเลยทุกคน เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็มาคือกันเนาะ เต็มเลย โอ้เอื่อยเนี่ยเนาะกล่องเราคักกันเลย แล้วค่ะทุกคน ไฟไฟแดง คนความหลาย ทุกคนถึงแล้วจุดศูนย์กลาง โอ้ย ไปเย็นจังหน่อย ต่อไปทางใดทางผุ่นบ่ เอาให้แล้ว แล้วค่ะจุดนี้เนาะ อ่อนวางว่าผู้ใดก็คือสิได้มามื้อนี้เพราะว่าเป็นมื้อสุดท้ายแล้วเนาะ อืมน้ำก็ขายรับขายดี คนหลายแฮง ไป อืมก็ดอกหมอกดอกไม้ อ๋อเขาขายดอกไม้เขาเนาะ ข้างในบ่มีดอกออนเห็นไว้แต่ว่าข้างใน ข้างในเหมือนแบบว่าคันเฮามีจิตใจศรัทธานะบ่เอาดอกบัวก็ได้ปานนั้นเนาะเฮาก็แค่อธิษฐานเอาหั่นนะ อืมคนจะมาแน่นแท้ โอ้ยกินน้ำ อันนี้น้ำอะไรคะ ลำ
ลำไยจ้า
เอาแก้วหนึ่งค่ะ อยากอยู่ประเด เท่าไหร่คะ
สามสิบจ้า
ได้แล้วค่ะทุกคนน้ำลำไยชื่นชื่นใจ แก้วละสามสิบบาทปลาจนเบิดขายดีแห้ง ไป พอมีแห้งย่างเนี่ยนะทุกคน คนลายแห้งลายสุดๆเลย บออ้อนบ่เสียใจเลยที่ได้มามื้อนี้ มันขายตลอดเส้นทางเนาะเออขาย หมักม่วงหมักสับปะรดเต็มเลย ราคาประมาณยี่สิบสามสิบบาทนี่แหละประมาณนี้แหละจ้ะ อืม โอ้ข้าวโพดเนยก็มีเต็มเลยมะพร้าวก็มีโอ้ย ยังสิดีอันนี้ไปออนซอน มาวัดพระแก้ววัดว่ามาออนซอนของกินนะทุกคน ปะเขางานกัน
ดาวเรืองรุ่งเรือง
อืม ปะเข้างานกันเลย อืม เข้างานแล้วเด้อจ้า หัวสิเขาจังใด คนยังหลายขนาดนี้ นี่ทุกคนมีที่ทิ้งขยะด้วย
ใช่ค่ะ มีค่ะ ไม่ทราบ
ที่ทิ้งขยะ
เองไม่หมดหรอกค่ะค่ะ
ค่ะ โอ้คนบอลคนทิ้งขยะ มาดูแลทิ้งขยะดีอันนี้ ออนบอกเลยว่า โอ้คนลายแห่ง คนยิงลายวันนี้ทุกคน
จุดคัดกรองด้านหน้านะครับตรงไปด้านหน้าทางเข้าอยู่ด้านหน้านะครับ
ไปเลยค่ะ
ทางเข้าออกมีนะครับทางเข้าออกมีนะครับรั้วเขากั้นอยู่นะครับ ไม่ได้ตัดรั้วนะครับ
แน่น ซื้อเอาอะ